ปลวกที่หลายๆ คนกำจัดกัน ตามบ้านตามเรือนตามสถานที่ต่างๆ นะครับ แต่สำหรับสวนเกษตรแล้ว ปลวกเฮาต้องมีไว้นะครับ เพราะว่าปลวกนี่เป็นตัวย่อยสลาย ย่อยสลายใบไม้ ย่อยสลายกิ่งไม้ ในสวนเกษตรของเฮาให้กลายเป็นปุ๋ย ลองมาจินตนาการเบิ่งครับว่า ใบไม้นะครับ ใบไม้หลายขนาดนี้ แล้วกิ่งไม้ที่หล่นลงมาในแต่ละปีหลายขนาดนี้นะครับ ถ้าบ่มีปลวกย่อยสลาย แล้วสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าวิธีย่อยสลายของปลวกเป็นจั่งใดครับ นี่เป็นกิ่งไม้ใบไม้ที่หล่นลงจากต้นไม้ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นต้นแต้นะครับ ที่หล่นลงมานะครับ ปลวกก็สิมาย่อยสลายนะครับ นี่ปลวกที่กินไม้นะครับ เดี๋ยวผมเคาะออกให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่เป็นง่าไม้นะครับ ที่หล่นลงมา หล่นลงมานะครับ นี่ครับ ยาวอย่างนี้ นี่ปลวกย่อยสลายนะครับ โดยการที่ขึ้นมากินไม้นะครับ นี่มาย่อยสลายนะครับ นี่ครับ เห็นว่า นี่ ย่อยสลายไม้ท่อนนี้แหละครับ นี่ย่อยมาฮอดนี่แล้วครับ นี่ ย่อยมาถึงนี่แล้ว นี่ ตรงนี้ก็สิเหลือเป็นง่าไม้น้อยๆ ครับ นี่ ที่ปลวกยังกินมาฮอดนี่ครับ นี่ การย่อยสลายของปลวกนี่ เฮ็ดให้เกิดง่าไม้นี่ ใบไม้กลายเป็นปุ๋ยนะครับ นี่ครับ นี่ท่อนไม้หนึ่งครับ นี่ปลวกย่อยสลายแล้วครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเคาะให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ นี่ครับ มาฮอดตรงนี้ก็สิเหลือนะครับ นี่ หมดแล้วครับ ท่อนนี้หมดเลย ย่อยสลายหมดเลยครับ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ ที่ใบไม้ต้นนี่ครับ ใบไม้ง่าไม้หล่นมากายกันนะครับ นี่ปลวกย่อยสลายหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ปลวกย่อยสลายครับ หรือกิ่งไม้บางกิ่งที่ปลวกย่อยสลายภายในปีเดียวบ่หมดนะครับ อย่างเช่นกิ่งนี้ครับ นี่ ย่อยสลายบ่หมดครับ นี่ครับ แต่ก็ผุแล้วครับ นี่ครับ เป็นฮูหมดแล้วครับ นี่ปลวก นี่ ถ้าย่อยสลายบ่หมดภายในปีนี้ หน้าฝนปีถัดไปก็สิย่อยสลายหมด สิย่อยสลายหมดไปเองครับ การทำเกษตรแบบธรรมชาติ ปลวก อีกส่วนหนึ่งที่ต้องมีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ